ไกด์เพลง อย่าไปหัวซาถ้าเขาบ่ฮัก เขาบ่ได้ฮักมึงแล้วฮู้บ่ สิอ้อนวอนขอเฮ็ดหยังน้อหัวใจ ปล่อยให้เขาไปมีผู้ใหม่ เก็บน้ำตาไว้บอกหัวใจเจ้าของ ให้ลองคิดเบิ่งเด้อใจ เขาไปมีใหม่บ่สนใจแล้ว อย่ามัวแต่มาฮ้องมาแอ่ว เฮ็ดปานว่าเด็กน้อยหลาย ยังบ่ตายก็หาเอาใหม่ บ่ต้องเสียใจก็แค่อกหัก เป็นธรรมดาของเรื่องความรัก ถ้าเขาบ่ฮัก ก็ปล่อยเขาไป ลองคิดทบทวนให้ดี ฮักคนจั่งซี้ก็มีแต่เจ็บ ปล่อยให้เขาเฮ็ดไปตามสเต็ป โลดคนหลายใจ ยังบ่ตายก็หาเอาใหม่ บ่ต้องเสียใจก็แค่อกหัก เป็นธรรมดาของเรื่องความรัก ถ้าเขาบ่ฮักก็ปล่อยเขาไป ยังบ่ตายก็หาเอาใหม่ บ่ต้องเสียใจก็แค่อกหัก เป็นธรรมดาของเรื่องความรัก ถ้าเขาบ่ฮักก็ปล่อยเขาไป เป็นธรรมดาของเรื่องความรัก ถ้าเขาบ่ฮัก สิไปหัวซาเฮ็ดหยัง